ถ่ายแล้ว สวัสดีครับ ก็ ท่านผู้ชมน่าจะสงสัยนะครับว่าไอ้เหี้ยสงสัย ผมก็อาจจะพูดอะไรไม่ค่อยชัดนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ ไอ้คลิปที่จะผ่านๆหลังๆมาเนี่ยคือที่ผมไม่พูดก็เพราะว่า ผมอะอยู่ในห้องแบบเป็นห้องรวมนะครับ ผมไม่ค่อยได้พูด ผมจะพูดจริงๆก็ตอนอยู่บ้านคนเดียวเนี่ยแหละครับ ใช่นั่นแหละครับ ไม่ต้องสงสัยกันเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นอีเวนต์ปืนเหมือนเดิม จะเล่นแบบยาวๆเลย เนี่ยไออะไรเนี่ย G8 Murder เนี่ย อีเวนต์ใหม่ ซึ่งผมก็ เคยทำไปแล้วนะครับ เริ่ม ไม่ค่อยได้พูดนะครับ ถ้าเสียงเกมมันดังเกินไปก็ขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตลดเสียงก่อนนะครับ ประมาณนี้ น่าจะได้ยินละ โอเคถ้าเสียงเกมมันยังดังไปก็ ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ หรือว่าเสียงผมมันเบาไปก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมก็จะพยายามพูดให้ดังนะครับ ครับผม ไปเริ่ม ผมก็จะเล่นตามสไตล์ผม นั่นแหละ เหมือนเดิม ผมก็ต้องปรับภาพกากเพื่อความลื่นนะครับ ขนาดปรับภาพกลับมันยังลื่น มันยังแหลกอยู่เลย ก็ โอ้ my god โอเค ออกจากบังเกอร์แล้วก็ยิงซอมบี้เก็บเวล เอ้ยเก็บแต้ม ปะ โอเค ผ่านป้อมยาม เยอะไป นัดสุดท้ายไปเก็บดีกว่าเก็บไว้นัดสุดท้าย โอเค ครับ เฮ้ยเกือบแล้วเมื่อกี้ นี้เกือบแล้ว โอเค ตรงนี้แหละ ยิงเปิดทาง ยิงซอมบี้เยอะ แต้มก็จะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้มา เว้ย นัดหนึ่งได้ถึงสอง เมื่อกี้นี้ ใส่ skin เจาะทะลวงมา ใช่ มันมี skin ให้เลือกด้วยนะครับ มาละ บรรลัยเกิด เว้ย โอ้ แหลก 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 โอ้ shit man จะรอดเปล่า ตอนนี้ จังหวะนี้ก็ปาระเบิดไปเลยนะ โอเค ผ่านพ้นมาได้ ด่านนี้ easy แต่กระสุนมันให้มาน้อยสิ นี่แหละ เกมนี้ก็หาโหลดเอาได้นะครับ Into the Day 2 ก็ถ้าเครื่องใครดีๆนะครับ มันก็จะเล่นแบบไม่กระตุกได้ นั่นแหละ ก็ส่วนท่านผู้ชมส่วนใหญ่ก็น่าจะรู้นะครับ นั่นแหละ ไป อะไรนะ เก็บภารกิจได้ อ๋อ ภารกิจสำเร็จ 3,900 แต้ม โอเค ครับ โอเค เดี๋ยวอัพปืน 200 เว้ย เหี้ย 200 ทอง แหลก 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 กระตุก เออ เออ อาการแม่งออกแล้ว นี่อะไรเนี่ย ทำให้ครบ 400 เอ้ย 4,000 แต้มดิ นี่อะไร อ่ะ หมุนสักหน่อยก็ได้ แม่ ภารกิจมันก็ให้มา someone อันเนี้ย ในหีบจะมีกระสุนสำหรับอาวุธทั้งสองชนิดที่ใช้ได้ ที่ใช้เหรอ ไม่บอกไม่รู้เลย ไป ต่อ อันนี้มีเนื้อเรื่องด้วย แต่ผมไม่เล่น ขี้เกียจ ใช่ เอานี้ไปดีไหม อันนี้เติมกระสุนเร็วนะ เอานี้ดีกว่า ไป รอโหลด รอโหลด โหลดเร็วเข้าเสโทรศัพท์กากครับ ใช้เครื่อง vivo ยังกากเลย vivo ก็ยังช้าๆอยู่ เยอะ มาเรื่อยๆ ไอ้ปืนยิงลูกระเบิดเนี่ยมอเดอร์ไอ้ G8 มอเดอร์เนี่ยผมจะเก็บไปยิงซอมบี้ตอนที่มันแบบฝูงเยอะๆหน่อยมันอยู่รวมๆกันแบบเนี้ย3ตัว4ตัวอยู่รวมๆกันมันจะคุ้มกว่า เดี๋ยวหาหีบกระสุนก่อน นั่นไง สุดยอด เย้ เอาละบัก เย้ยเหี้ย มันไปเล็งในตัวนู้นเฉยเลย อาการก็จะมีบักเล็กน้อย เสียไปลูกหนึ่งเสียดายเว้ย อะไรครับเจ๊ เฮ้ย นี่ไงตรงเนี้ยไอ้พวกที่มันเยอะๆเนี่ยผมจะเก็บไว้ยิงแบบนี้แหละ เย้ยกระสุนหมด ก็ใช้ปืนนี้ยิงไปก่อนก็ได้ เยอะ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  ปาระเบิดไปแม่งโดน2ตัว ได้แค่2เองเหรอแม่งไม่คุ้มว่ะ โอเคมา เติมกระสุนให้เรียบร้อย ยิง ยัดเข้าไป เยอะเว้ย หนึ่งนัด โอเคเหลือ1เว้ย ไปอันนี้ด่าน2ใช่ป่ะต่อไปก็ด่าน3กี่โมงเนี่ย15 4 โมงต้องเลิกละ ผมมีเวลาจำกัดในการเล่นเกมนะครับ กลับบ้านมาราวๆสัก เลิกเรียนใกล้สอบแล้วด้วยแต่ผมไม่สอบ ขี้เกียจสอบ ใช่ นั่นแหละผมขี้เกียจสอบไม่อยากสอบเลยด้วยซ้ำ อ๋อแล้วสำหรับใครที่สอบเนี่ยก็ ผมขอให้สอบได้แบบ ยังไงดีไม่รู้จะพูดอะไรแหละ แต่ขอให้สอบขอสอบให้ผ่านก็แล้วกัน นั่นแหละ พูดอะไรไม่ได้มากกว่านี้ละ พูดไม่เป็นหรอก เผื่อกด VIP เผลอกดเว้ย มีการ์ดด้วย อันนี้ต้องอัพได้ละ เรียบร้อย อาการออกเว้ย ระดับ 6 จะดี จะเอาอันนี้เลย อันนี้ดี อันนี้ดีกว่า ไม่มีมีดเว้ย ตายก็คือตาย เอาจริงๆนะครับ ผมไป มันสามารถซื้อมีดได้ แต่ไม่รู้นะ ต้องไปดูในร้านค้า มันจะมีมีดให้ซื้ออยู่ ใช้เงินใช้ทองนั่นแหละ เงินหรือทองเนี่ยผมหมายถึงในเกมนะ มันก็จะมีให้ใช้เงินจริงด้วย เล่นตามสไตล์ของตนเอง ยิงสับไปสับมา กระสุนเก็บ เฮ้ย หลัก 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 เติมกัน อย่าครับเจ๊ ยิงในระยะประชิด เฮ้ย กระตุกทีแม่งตะไปอะ ดูมัน ยิง เออ เอ้ย เฮ้ย กระตุกแบบเนี้ย เย้ ดงข้าวโพด ใช่ ผมเกลียดดงข้าวโพด บอกเลยว่าโคตรเกลียด เฮ้ย เหี้ย น่ะ มันจะเป็นแบบเนี้ย เวลากระตุกในดงข้าวโพดเนี่ย แม่ง โคตรเกลียดเลย เดี๋ยวเก็บไว้ใช้กัน ใช้ตรงนี้เลย เออ เยอะๆแบบนี้แหละพี่ชอบ เอ้ายิงติดอีก เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอ้ เยี่ยมเลย ยิงติดไป งั้นก็เก็บคิวต่อ เก็บคิวให้เยอะมากที่สุด เออ โอเค ตรงนี้แหละมันจะเยอะๆหน่อย เชี่ย ยิงในวง เฮ้ย เฮ้ย เชี่ย แม่งกระตุกด้วย ข้ามแบบ <sighs> แอล ไม่ไหวว่ะ นั่นไง จะเสียตั๋วด้วย ต้องใช้ตั๋ว2ใบในการเล่นนะครับ ถ้าตายเนี่ย ทุกชีวิตป่ะ จะเล่นต่อเลย ผมจะเล่นต่อ ไม่ work เลยอันนี้ อันนี้ดีกว่า เป็นกระสุนไฟ กระสุนไฟแหละดีแล้ว แล้วก็ let's go คือเมื่อกี้น่าจะได้แล้วแหละ แต่ผมหลบพ้นนะตอนนั้นน่ะ ผมคิดว่าผมน่าจะหลบพ้นแล้วแหละ แต่การกระตุกมันมา แม่งกระตุก แล้วมันกระตุกในตอนที่เชี่ยมาก แม่งโคตรได้เชี่ย กระตุกในจังหวะเชี่ยมาก นั่นแหละ เล่นใหม่ครับ เล่นใหม่ มีบั๊กเว้ย ไป เติม รีโหลดดิ รีโหลดดิ ขอแม่ง มีข้ามหัว เติม โอ้ยเนี่ยมันจะกระตุกประมาณนี้ โคตรเกลียดเลย เติม ไอเกมนี้ต้องเติมลูกให้เรียบร้อยนะครับ ไม่งั้นชะตาขาดเฮ้ยแล้วมันกระตุกอ่ะดูมันเนี่ยนะ แล้วดูมันกระตุกในจังหวะแบบ ตอนเข้าใกล้ซอมบี้อ่ะ นี้ เออแบบนี้แหละ ลงพลาดเว้ย ลงข้าวโพดกูเกลียดลงข้าวโพด ต้องสังเกตดีๆนะครับถ้าไอ้ปืนเนี่ยมันเล็งคือซอมบี้มันจะ เมื่อกี้จะพูดอะไรวะลืม ช่างเถอะเดินหน้า อีกกี่เมตรถึงอ่ะโอ้ shit man oh no oh shit not good not good เยอะๆมันก็ดีแหละแต่มันเยอะเกินไปแล้ว มันก็ไม่ดีแหละ ไป หมดที กระตุกกระตุกที่มีกระตุก เฮ้ยเฮีย มีบั๊กด้วยไอ้เหี้ย เห็นเยอะแล้วเว้ย แล้วดูมัน drop ซอมบี้แม่ง drop แม่งโคตรน้อยเลย ตอนกระสุนกูใกล้หมดแม่ง drop น้องแม่ง drop เยอะชิบหายแต่พอกระสุนกูเยอะเนี่ยเหลือๆเนี่ยแม่ง drop ซอมบี้แม่งน้อย เชี่ยเกมมันกวนตีน แม่งมันจะ spawn สุ่มอ่ะ spawn แบบสุ่มๆว่าเกิดกี่ตัวเกิดน้อยกดเกิดน้อยเกิดมากอะไรประมาณเนี้ย <sighs> กี่โมงอะ โอเค ยัง3:30อยู่ได้อยู่ ก็ นั่นแหละโอเค 11,000 แต้ม โอเค แจ๋ว เฮ้ยตัวหนังสือมันบั๊กเหรอ โอ้โหตัวหนังสือบั๊ก เรียบร้อย ตัวหนังสือบั๊กครับผม เป็นปืนซองเขียวอีเลยเขียวอีเขียวอี นั่นแหละ เอาปืนนี้ดีกว่า แต่ได้4 นัดแต่จริงแบบกระจาย ดี ค่อนข้างที่จะดีเลย ซอมบี้วงเยอะๆเนี่ยเป็นวง กว้างๆ แล้วตัวหนังสือมันบั๊กด้วย เกมนี้มันก็มีบั๊กอยู่ไม่กี่อย่างนะครับที่ผมเจอคือแบบ บั๊กตกแมป วิ่งวิ่งอยู่แล้วตกแมปอ่ะแล้วก็มีบั๊กตัวหนังสือ เนี่ยเป็นแบบเนี้ยที่เห็นอยู่เลยเนี่ย มีบั๊กอะไรอีกอะบั๊กตัวหนังสือหายอันนี้พูดไปแล้ว แล้วก็มีบั๊กแบบ ยังไงอะ คือแบบกำลังเติมกระสุนแต่ไม่มีแอนิเมชันเติมกระสุนน่ะ นั่นแหละข้าม เจ้า นี่ไง เก็บคิวเยอะๆ กระสุนอยู่ตรงนู้น เยอะ กระสุน reload ไวขึ้นไว้ลูกซอง ไปอัพมา ตรงแบบนี้แหละกูชอบ เลย ยิงแบบกระจาย กระสุนหมดละหาหีบกระสุนอยู่นั่นไง นั่นไงหีบกระสุน ลูกซองเลยไม่เป็นไร เยอะๆเนี่ย แป๊บเดียวเองโว้ย ไม่จุใจเลย ระเบิดสี่ลูกว่ะ เอาแต้มเอาแต้ม โอเคผ่านมาได้ ด่านเนื้อเรื่องเหรอครับ พูดถึงด่านเนื้อเรื่องก็ผมก็ไปเล่นจบแล้วนะครับ ด่านเนื้อเรื่องเนี่ยก็ ผมไม่สปอยแล้วกันนะไปดูของท่านอื่นเองใช่ ท่านของท่านอื่นเขาก็มีนะครับ แต่ไม่สนับสนุน เรื่องการสปอยหรือว่า ผมจะไม่บอกช่องนะไปหาดูเอาเองก็ได้ครับ ไปหาดูเอาเองนะครับ ของท่านอื่นก็มีนะครับแต่ผมไม่เล่นในเรื่องแล้วครับเล่นไปแล้วแม่งเหนื่อย โอเค กี่หมื่นแต้มละ 13,000 แต้มแจ๋ว อยากอวดซะหน่อย อันนี้คือขอย้ายก่อนอันนี้คือผมไม่ได้เติมนะครับเนี่ย ไอ ทองเนี่ยครับ 2,700 เนี่ยคือผม ไอ้นี่ ผมไป ฟาร์มทองก็ เนี่ยไอเนี่ย ไอ้บันทึกประจำวันอะไรเนี่ยการสังหารโหดประจำวันเนี่ยครับเนี่ย คือถ้าทำครบเนี่ยมันจะได้ ทองมาเนี่ย โอ๊ยกดผิดมันจะได้ทองมา ผมก็เล่นแบบนี้แหละจน1อาทิตย์นะครับใช่อะ1อาทิตย์ นั่นแหละเนี่ยจะเห็นนะทองไอ้พวกที่อยู่ด้านล่างเนี่ย สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับอันนี้สำหรับคนไม่รู้ คือทอง700เนี่ยคือ ต้องเล่นไอ้พวก1 2 3หัวกะโหลกเนี่ยให้ครบเนี่ยก็จะได้1 2 3 1 2 3ใช่แต่ถ้าเกิดทำไม่ครบเนี่ยก็อดนะครับ ก็ แบบ ขาดไปแค่อันเดียวอ่ะคือแบบขาดไปแค่อันเดียวคือร้องอ่ะ นั่นแหละ ผมมานี่อยู่ด้านบนดิ โอเคก็อธิบายน่าจะเป็นครบถ้วนนะครับก็ไปดูของท่านอื่นได้นะครับ ไป ต่อ อีเวนต์ ผมจะเล่นแค่1ครั้งนะครับ เรื่องนี้ดีกว่า เยเตอร์ ไป อ๋อ อีกอย่างหนึ่งด่านในเรื่องเนี่ยครับ ผมจะเล่น ผมจะแบบ ไอ้ด่านในเรื่องผมจะไป ถ้าจะให้ผมเล่นเนี่ย ผมจะไปเล่นตอนจบเลยดีกว่าครับ นั่นแหละครับ ผมจะไปเล่นตอนจบเลยดีกว่า เพราะว่าให้มาเล่นตั้ง60ด่านเนี่ย คือมันเสียเวลา มันเสียเวลาใช่ เนี่ยมันกระตุกแบบเนี้ยโคตรเกลียดเลย โอเค ผ่านด้วยเฉียด ผ่านแบบฉลุยฉลุยเลย โอเค มี3ทางไหมแต่เลือกทางที่มันมีกล่องดีกว่า ทางที่มีซอมบี้พอดีด้วย เยอะ มีลั่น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  เสีย1ลูกไม่เป็นไร อันนี้เหลือลูกเดียวเว้ย เก็บไว้ดีกว่า ยิงไปเถอะ ยิง โอเค ซอมบี้เยอะก็ดี ดีหน่อย ไรเฟิลมั่ง reload 1 2 3 ยับ พูดไม่ทันแม่ง reload เสร็จแล้ว ไป นี้ ไป เรื่อยๆ ในเกมนี้ผมก็เล่นมาเรื่อยๆนะครับ นั่นแหละ อันนี้ปืนมันเล็งหาใครโว้ย เหลือ4นัด ไอ้ตรงนี้แหละ ผมจะเก็บไว้ 2-4 นัดเนี่ย ผมเก็บไว้ดีกว่า ตรงนี้แหละ เอาแล้วคุณจะปาระเบิดทำไมเนี่ย กดผิดเว้ย โอเค มาดูกันได้แต้มเท่าไหร่ คราวนี้ รู้สึกเหมือนผมเก็บคิวไปเยอะอยู่นะครับ ไป รอโหลดหน้าล็อบบี้กัน ถ้าจะให้ผมเล่น Free Fire เนี่ยนะครับ ผมไม่เล่นนะครับ Free Fire ผมไม่เล่นนะครับ PUBG ผมก็ไม่เล่นเหมือนกันครับ เอ้ย ถ้ามีโอกาสผมก็จะเล่นนะครับ ถ้าเล่นได้ โอเค 17,000 แต้ม VIP ซื้อไหมไม่ซื้อ เติม500โอ้โหเหี้ยใครจะเติมวะ เขามีแต่พวกรวยล่ะผมจะเติมกัน นี่ปืนอัพดีปะ ระดับ10มันก็แต่มันแนะนำเป็นระดับ4นะ แต่ของผมมันระดับ10หมดแล้ว ก็เหลือแค่พวกปืนหลังๆเนี่ยยังไม่ได้อัพเลย หาชิ้นส่วนปืนอยู่ ไปเริ่ม โอเคอีเวนต์นี้จบก็จบคลิปนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงผมก็จะตัดจบแบบละครไทยเลย เดี๋ยวต้องรอโปรเจกต์หน้าด้วยนะครับใช่โปรเจกต์หน้าผมก็มีนะครับ แต่ผมไม่บอกนะครับว่าเป็นโปรเจกต์อะไร รอดูเอาเอง Come on baby มา ไอตัวเดียวๆใช้ปืนนี้ยิงก็ได้ เหลือหนึ่งนัดไว้ โห14นัด มอด G8 Murder 14นัดว่ะ เหลือแต่ตัวเดียวผมยิง ถ้า3 ถึง 4 5ตัวเนี่ยได้อยู่ เก็บไว้ยิงในจังหวะที่มันเยอะๆตอนนี้ก็วิ่งหลบพวกมันไปก่อน ตรงนี้ ก็โดนไป3แบบนี้แหละดี นานทีเผื่อจะโผล่โว้ย ไปเถอะ อ่ะรีโหลด เยอะโว้ย เยอะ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 ดี เยอะโว้ย เยอะดีจริงๆเลยโว้ย ยิงสิไอ้น้อง เอ้ยเหลือ5นัด เก็บยิงดีกว่า ยิงไป โอเคหมด ก็ สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่นะครับอย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับ ใช่ครับเพื่อเป็นกำลังใจทำให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับตัดจบเลยแล้วครับ ตัดสิวะ